อันนี้ตอนรันเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำยาเลย เป็นศูนย์
ไม่ถึง250
อันนี้เป็นแรงดัน balance ตอนเราปิดเครื่องนะคะ อยู่ที่ 175 ก็คือน้ำยาขาดนะคะ ยาหาย
น้ำยาไม่เต็มระบบ นี่รันเครื่องนี้น่าจะได้ประมาณไม่ถึง100น่าอยู่ประมาณ40-50 น้ำยาก่อน รันเครื่องนะครับ ก็อยู่ประมาณ170นะครับ75 psi ตอนนี้เรากำลังจะเทสระบบไฟฟ้านะครับว่า ตัวคอมเพรสเซอร์ทำงานไหมฮะ ทำงานนะครับ แรงดันนะครับ แรงดันน้ำยาอยู่ที่ตามคาดเลย 35-40 นะครับ เคสนี้รั่วแน่นอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว เราไปหา จุด รั่วกันก่อน
เราเลยดูคอยเย็นนะคะ พบจุดรั่วที่มุมซ้ายมือ เดี๋ยวช่างจะเอาคอยเย็นลงมาดูนะคะ แล้วก็ ใช้ ไฟลนแล้วก็จุ่มน้ำอัดในตัวนะคะ
พามาดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับจุดมันๆนี่เป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่ รั่วออกมาจากภายในระบบนะครับ ที่เห็นว่าจะมี คราบเปียกๆอยู่ ตอนนี้ที่เจอด้วยตาเปล่าก็จะมีอยู่2ข้อล่างนะครับ ที่อยู่บริเวณรางน้ำนะครับ ตอนนี้ จะมีความชื้นสูงกว่า แล้วก็มีอีกข้อนี้ข้อนึงนะฮะ แผงหลัง นี่ไม่น่าจะรั่วนะครับ แต่ต้องเอาไปลองไปจุ่มน้ำดูอีกทีครับว่ารั่วกี่แผล แต่เคสนี้ก็คือจะต้องเชื่อมปิดทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวผมเลือกแอร์ก่อนนะครับ
ก่อนที่เราจะไปเชื่อมรั่วคอยเย็นนะคะ เราก็ จะทำการอัดไนโตรตั้งแต่ท่อแอร์นะคะ ไปจนถึงคอยร้อน ก็คือเช็คจุดนี้ด้วยนะคะว่า รั่วหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะอัดไนโตรทิ้งไว้สัก300 psi นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยไนโตรเข้าไปแล้วนะคะ
ปรับไปที่ 350 นะ
ตัวนี้นะคะ สีแดงนะคะ 350 จุดนี้เราก็เทสรั่วไปยาวๆเลยนะคะ จะได้รู้ว่าฝั่งนี้ ยังปกติดีหรือเปล่า
ปรับไปเลยนะครับ 350
นี่เราก็เดี๋ยวเตรียมไนโตรเจนนะคะ
พัดลม
ไหลผ่านช่วงที่เราเผาก่อนที่เราจะหาจุดรั่วนะคะ เผาฝั่งมุมซ้ายนี่นะคะ เผาเอาตะกันเอา คราบฝังออกนะคะ แต่ว่าเราจะเผาโดยผ่านไนโตรนะคะ เพื่อไม่ให้มีเขม่า
นี่มีข้อนะ ว่ามีน้ำมันนะ นี่ข้อเลย นะ
อืม
เป็นไฟนะ ข้อไปที่รั่ว ดูควันมา
อืม
ตรงนี้มีน้ำมันออกมา
นี่เราอัดไนโตรเข้าไปนะคะ 300 psi อัดไนโตรแล้วก็เดี๋ยวเราไปจุ่มน้ำนะคะ
ไปดูว่ารั่วกี่แผง ตรงนี้เราจะใส่ซอสไว้นะครับ จะสามารถจุ่มได้ทั้งแผงเลยฮะ จะได้รู้ว่า รั่วตรงข้อต่อของแฟร์ด้วยหรือเปล่า จุ่มนะ จุ่มแล้วนะครับ ปูดละ นั่น
โอ้
ถ่ายพี่เขาดูนะ
ปุ๊บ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  นี่ คอกปลาน้อยๆนะคะ 2 ข้อเลย นี่ ชัดเจน แต่รั่วไม่เยอะนะคะ ซ่อมได้ ยังไม่ลาม แต่ว่าต้องขัดก่อน เพราะว่า ถ้าไม่ขัดแล้วเราเชื่อมเลยเนี่ย อาจจะมี มันอยู่ข้างใต้มันผุดออกมานะคะ เรียกว่าเป็นตามดข้างในนะคะ ก็เลยต้องขัด โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ชำนาญงานขัดมาขัดนะคะ ที่ขัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ มาดูนะคะ ยังรั่วเท่าเดิมหรือเปล่า จุ่มลงหน่อย
แอร์ยังไม่ได้เก่ามากนะครับ ก็รั่วแค่2ข้อ เป็น
รั่วเท่าเดิม
บ้านพี่เขาติด ไอ้คลองหมู่บ้านอ่ะ
มุมขวาก็นิ่งนะคะ
นี่เดี๋ยวจุ่ม โอเค
2 ข้อ
2ข้อ
ขัดเสร็จคุณหมอก็จะเริ่มผ่าตัดนะคะ ทาแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ
อันนี้
วัน
ล้างคราบน้ำมันออก
นี้แผลใหญ่ไหมหมอ
แผลไม่ใหญ่ครับมัน
ถ้าแผลใจใหญ่ไหม
หายใจไม่มี เล่นมุกเลยเนี่ย
อันนี้หมอใช้ซันไลต์ใส่ก่อนเชื่อมทำไมคะ
ล้างพวก คราบน้ำมันนะครับ ที่เกาะบริเวณข้อออกให้หมด เวลาเราเชื่อม เนี่ยมัน จะได้ติด ไม่งั้นไม่ติดนะ
เยี่ยม ก่อนเราจะเชื่อมเราต้องเอาไนโตรออกใช่ไหม
ใช่
ถ้าลืมเอาออกเป็นไง
เชื่อมไม่ติด
อ๋อ
จะมีแรงดันออกมา ไม่ระเบิดนะครับ ถ้ามีในโตเวลาเราเชื่อม
นึกว่าลืมเอาออกก็ยังอยู่
ถ้าลืมเอาออกมันยังอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ นี่นะคะ คนไข้ยังไม่ถึงฉุกเฉินนะคะ คนไข้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะเยียวยาให้
คุณหมอไม่อยู่ในเกณฑ์ปกติใช่ไหม หมอไม่ค่อยได้นอน
บอกว่าอย่ากินเยอะ ข้ออื่นๆก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ ส่วนโครงเหล็กด้านในก็ยังไม่เป็นสนิมเลยนะคะ สภาพดีอยู่ เดี๋ยวเราจะเชื่อมผ่านไนโตรเหรอ อัดเข้าไปก่อนหรือให้มันไหลผ่าน
อันนี้ให้ไหลผ่าน
นะ
เพราะถ้าเชื่อมแล้วมีแรงดันมันจะไม่อยู่ แต่ตอนเผาเราอัดในโตไว้ต่ำๆแล้วเผาออกก็ได้ จะไม่ไหลผ่านก็ได้ตอนที่เราเผาข้อ อัดในโตไว้ในคอยเย็นแล้วประมาณ 5-10 PSI แล้วก็เผาก่อน แต่ส่วนมากจะไหลไปเลยไหลในโต
อันนี้คุณหมอต้องพกไนโตรกี่ถังคะ
หนึ่งถังครับ เหลือเฟือ
ถังนี้ก็ 1.5 เนาะ
น่าจะ 1.2 คิวครับตัวนี้
พอใช่ไหม
พอครับพอ
สำหรับ
เหลือๆเลยสำหรับแอร์ขนาดเล็ก ก็ทั้งไหลในโตทั้งเช็ครั่วทั้ง ระบบครับเพียงพอ
เสียงไนโตรเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะ 1,000 กว่า เรามาดู บริเวณจุดรั่วของแอร์นะครับ จะเห็นว่า2ข้อ ที่มีจุดรั่วรอบนอกจะมีรอย ขรุขระครับ รอยเขาเรียกว่าอะไรโดนกัดกินเข้าไปจากด้านนอกเข้าไปฮะที่ทำให้เกิดการรั่วนะฮะ ส่วนข้อที่ปกติจะเห็นว่าผิวเรียบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบไม่เรียบ อันนี้ก็คือสันนิษฐานได้ว่ามีการกัดกร่อนจากด้านนอกเข้าไปนะฮะทำให้เกิดการรั่วซึม ส่วนการรั่วก็จะมี2แบบก็คือรั่วจากภายในนะครับของระบบออกมา อาจจะเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับ ระบบที่ไม่สะอาดนะครับ2ก็คือรั่วจากด้านนอกเข้าไปก็อาจจะเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมภายนอกเช่นการล้างแอร์บ่อยไหมมีอะไรสะสมตามข้อไหมบ้านติดคลองหรือเปล่าหรือมีสารเคมีหรือเปล่าในห้องนะครับติดโรงเลี้ยงสัตว์อะไรแบบในบ้านเนี้ย ตอนนี้ก็เป็นสาเหตุอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดรั่วนะครับ นี่ครับชัดเจนครับ
เป็นริ้วรอยขีดข่วน
ใช่ โอเคครับ
ริ้วรอยของผิวแตกถูกไหม
ใช่
คล้ายๆรอยแตกแยก
ครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงเป็นพื้นฐานปัจจัยของเสี่ยงมากกว่า บางบ้านก็ไม่รู้
ตอนนี้เราเชื่อมผ่านไนโตรนะคะ ก็จะมีควันนะคะออกตรงบริเวณที่ ตรง ที่มีเทปดำเลยนะคะ
คุมชั้น
นี่เราก็ มาเชื่อมอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ
จะเชื่อมทั้งหมด3ด้าน ข้อนี้ป้าที่ไม่รั่ว
อืม เดี๋ยวอัดไนโตรนะคะ หลังจากที่เราเชื่อมรั่วทุกข้อไปแล้วนะคะ ก็จะเป็น
เดี๋ยวไปจุ่มน้ำ
ริ้วรอยการเชื่อม อุปุอิปิดของคุณหมอนะคะ
เป็นยังไงอีอุปุอีปิ
คุณหมอบอกว่าเชื่อมทุกข้อนะคะ แต่ข้อที่รั่วคือ2ข้อนี้นะคะ
ใช่แต่ก็
เนียนเลย
ไล่ทุกข้อ เชื่อมทั้งหมด3ด้านครับ ด้านล่างด้านบนแล้วด้านล่าง ด้านบนแล้วก็ด้านบน
เงียบสนิท นิ่งอยู่ นิ่งอยู่ ตรงนี้เป็นจุดที่รั่วนะคะ ยังไม่มีอากาศ อะไรทั้งสิ้นนะคะ ดันออกมา จุดอื่นก็เงียบนะคะ เราพ่นเคลือบกันสนิมแล้วนะคะ ฝั่งขวาแล้วก็ เดี๋ยวเราครอบปิดพลาสติกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพ่นใสอีกรอบนึง
ใช่ แล้วก็อีกฝั่งนู้นคราวนี้ก็พ่นฝั่งนู้นต่อ
นี่เราก็ล้างแผงคอยเรียบร้อยแล้วนะคะ
แน่นดีกว่าประแจเลื่อนอีก ที่ขอใช้ประแจเลื่อนเพราะว่ามันอันนี้ไง มันสะดวกไอ้มันได้ทุกเบอร์
อ๋อ นี่เรากำลังจะขันบานแฟนะคะ นี่ค่ะ
ใช่ไหม
นี่เราบานแฟใหม่นะคะ ว่าอันเดิมมัน บานเล็กไปนะคะ
อืม โอเค
เสร็จแล้วเราก็ พันผ้านะคะ ใต้บริเวณแฟร์ เพราะช่วงนี้ก็คือท่อสองท่อมีโอกาสชนกัน ก็ทำให้เกิดคอนเดนซ์ได้เยอะนะคะ ก็เลยต้อง พันผ้าหนาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมแว็กสูญญากาศกันนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำยา R32 นะคะ รหัส ตัวนี้เป็นรหัส FTM13PV2S นะคะ น้ำยา R32 ขนาดน้ำยานะคะ 900 กรัม ก็ผลิตปี 2018 นะคะ ก็ลงมาที่ 1,170 ไมครอนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดปั๊มแว็กแล้วก็จะ เติมน้ำยานะคะ อันนี้เป็นน้ำยา R32 เราจะใช้ไอเบิร์ก เป็นน้ำยาไอเบิร์กนะคะเติม 900 กรัม แรงดัน balance ก่อนเปิดเครื่องนะคะ ก่อน run เครื่องนะคะ 274 นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดแอร์นะคะ ตั้ง
20 องศา ยังไงก็ไม่ตัด อากาศร้อนใช่ไหม ตั้งต่ำสุดก็ได้
ตอนนี้เราเปิดเครื่องแล้วนะคะ น้ำยาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้138แล้ว ก็ superheat อยู่ที่17นะคะ
ประมาณ สัก15 นาที
ประมาณสัก R32 ก็อยู่ที่ ตรงนี้จะต้องอยู่ที่ประมาณ ถ้าเกณฑ์มันก็คือ150เนาะ144
เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยา R32 นะครับ แรงดันอยู่ที่ 155 ที่ได้นะครับ ตอนรันเครื่องไปแล้ว 6 นาทีนะครับ อุณหภูมิน้ำยาอยู่ที่ 12 ส่วน อุณหภูมิผิวท่อนะครับ ขากลับอยู่ที่ 21 ค่า superheat ก็ได้ที่ 7 นะครับ 9.7 อันนี้เติมน้ำยาแบบช่างเติมน้ำหนักตามมาตรฐานโรงงานนะครับ ค่าก็จะได้ประมาณนี้เลย ส่วน superheat ก็อยู่ประมาณที่ 8 ถึง 13 นะครับ ที่ใช้วัดเกณฑ์กัน ส่วนการ test ก็อยู่ไม่เกิน 15 นาทีของการ test นะครับ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิในห้องเย็น ค่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปทันทีเลย จะวัดช่วงที่มีอุณหภูมิภายในห้องที่มี load ความร้อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแอมป์กันนะครับ กระแสนะครับ ได้ที่ 4.5 นะครับ ประมาณ 4.5 นะครับ จาก nameplate ที่ระบุไว้นะครับ 4.8 นะครับ กระแสไม่เกินแต่ว่าแรงดันน้ำยาถึงนะฮะ คอมทำงานเป็นปกตินะครับ ส่วนเรื่องที่ดังนี่คือเรื่องของเสียงนะครับ เสียงที่มาจากโครงแอร์ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิภายในห้องนะครับ ว่าทำความเย็นได้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เกจวัด ในนี้ก็จะบอกเหมือนกันครับ เป็นเกจดิจิตอล อันนี้เป็นเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ ผ่านโทรศัพท์ ผ่านแอปพลิเคชันของ ตัว Tasco นะครับ เทสโก้ เทสโต้ใช่ทัสโก้ของเทสโต้ เทสโต้557
ตอนนี้ภายในห้องเริ่มมีความเย็นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวัดดูความเย็นที่หน้าเครื่องนะคะ ได้เท่าไหร่ 13.6 นะคะ 13.5 โอ้ เย็น เย็นจัดเลยค่ะ 13.5 return นะคะ return อยากสูงไปนิดนึง return ได้ 35 นะคะ ก็ยังถือว่าอากาศยังร้อนอยู่นะคะ ห่างกัน 20 ห่างกัน 19 เลย ภายในห้องนี่คือมีความร้อนสูงนะคะ เนื่องจากว่า ด้านนี้เป็นห้องกระจกนะคะ แล้วก็โดนแดด กระจกทาง ตลอดแนวเลยนะคะ วันนี้งานซ่อมของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ มาซ่อมกันตั้งแต่ 8:30 นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2 โมงได้นะคะ สำหรับบ้านไหนนะคะที่มีอากาศที่ทราบอาการแอร์รั่วนะคะ แอร์ไม่เย็นนะคะ ก็ติดต่อให้เราไป ซ่อมบำรุงได้นะคะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามผลงาน แล้วก็ติดต่อให้เรามาซ่อมแอร์นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ